ภายหลังจากที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ได้จัดกิจกรรม One Day Camp สำหรับเยาวชนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก จำนวน สี่ ค่าย โดยเปิดรับเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ และจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมค่ายเพียง ยี่สิบ คนต่อค่าย เพื่อรักษามาตรฐานการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งการเปิดรับได้รับความสนใจจากเด็กและเยาวชนเป็นจำนวนมากในการร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี ซึ่งในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ทางอพวช ได้จัดกิจกรรมที่เยาวชนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแมลง โดยจะมีเจ้าหน้าที่มาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับความหลากหลายของกลุ่มแมลง การจัดท่าทางของแมลง และแต่งปลีกแมลงให้สวยงามและอีกหนึ่งค่ายที่จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม คือค่ายที่ชื่อว่าสิ่งเปียกๆที่เรียกว่า เอช ทู โอ ซึ่งน้องๆจะได้สนุกกับการสร้างสิ่งประดิษฐ์จากน้ำด้วยตนเอง เรียนรู้คุณสมบัติรวมไปถึงการใช้ประโยชน์จากน้ำ อันนำไปสู่การสร้างสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมสุดมหัศจรรย์นายวิรยุทธ์หนองน้ำขาวผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรม One Day Camp ได้ระบุว่าตนเองและครอบครัวได้มีการปลูกฝังการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เพราะการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ได้ให้ข้อคิดและเสริมสร้างจินตนาการให้แก่เด็กและเยาวชนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
คือส่วนหนึ่งนะครับเด็กๆเขาก็ชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วเราแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากปลูกฝังให้เด็กๆอ่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เพราะว่าวิทยาศาสตร์อ่ะให้ข้อคิดแล้วก็ให้แบบแนวทางต่างๆให้เขาได้เรียนรู้ว่าเนี่ยในโลกเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่แบบพิสูจน์ไม่ได้มันสามารถวิเคราะห์พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นแบบนี้นะเกิดมาจากอะไรทำไมถึงเกิดแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเด็กๆเขาก็ชอบที่นี่มากอะไรเงี้ยครับ
เด็กชายณัฐนนท์สิริขันธ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี หนึ่งในน้องๆเยาวชนผู้เข้าร่วมกิจกรรม One Day Camp ระบุว่าส่วนตัวชอบศึกษาเกี่ยวกับแมลง และอยากได้ความรู้เกี่ยวกับแมลงเพื่อจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการเลี้ยงแมลง ซึ่งเป็นสิ่งที่ตนเองชื่นชอบอยู่แล้ว
อยากจับแมลงครับ อยากอยากเลี้ยงแมลง ความจริงที่บ้านเคยเลี้ยงแมลงตัวหนึ่งครับ แต่ตายไปแล้ว ก็เลยอยากอยากได้ความรู้เกี่ยวกับแมลงเพื่อที่จะไปปรับปรุงเลี้ยงมันอีก
สำหรับกิจกรรม One Day Camp ในเดือนสิงหาคมทางอพวช จะมีการเปิดค่ายเพิ่มเป็น แปด ค่าย ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เพื่อรองรับเด็กและเยาวชนชั้นประถมศึกษา ปีที่ สี่ถึงหก ที่มองหากิจกรรมยามว่างในช่วงวันหยุด ซึ่งอพวช ยังคงจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมค่ายเพียง ยี่สิบ คนต่อค่าย เพื่อรักษามาตรฐานการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมค่าย One Day Camp สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ เอ็น เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า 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 ต่อ สองหนึ่งสองสี่